ครับสาธุครับท่านบุญนิรัตน์ ศรีโพไคผู้เดินมรรคแหนพระนาคามีจากหนองปฐมฌานครับเชิญเลยครับท่าน
ค่ะน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
จับสาธุ
การทางจิตของข้าพเจ้าค่ะก็ช่วงแรกข้าพเจ้าก็จะ นั่งจับผัสสะองค์ธรรมหนึ่งองค์ธรรมก่อนค่ะ เพื่อรวมกำลังแล้วก็ ดับองค์นิวรณ์ห้าตรงนี้ค่ะก็จะเริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างเดียวค่ะ จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาแล้วก็ ไม่ฟุ้งซ่านนะคะก็สงบ ระงับ อยู่ที่ ปลายจมูกค่ะ ก็จะเลยมาวิธีหนึ่งองค์ธรรม พอเกิดสภาวะตรงนี้แล้วก็ค่อยกราบพระองค์แล้วก็ขึ้นทำหกขั้นตอนเจ้าค่ะ พอขึ้นทำหกขั้นตอนเสร็จก็ครูขาเข้ามาก็เจริญมรรควิธี หนึ่งองค์ธรรมก่อนนะคะด้วยการดับผัสสะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะก็ไม่ เร่งรีบค่ะก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็กำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกค่ะก็มีสัมปชัญญะ พอ เกิด พอมีอะไรเข้ามาค่ะ มีการ คิดติดตึกก็เจริญมาหนึ่งธรรม กลับมาให้เร็วค่ะให้ไวค่ะก็ อยู่แค่ตรงนี้ค่ะก็ดับผัสสะองค์ธรรม องค์แรก จนเขาโล่งโปร่ง มากๆแล้วค่ะค่อยเจริญมรรควิธีองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ต่อค่ะแต่พอเจริญมรรคองค์ที่หนึ่ง ไปแล้วก็จะเว้นด้วยการ องค์ที่สองไปแล้วก็จะเว้นด้วยการดับผัสสะค่ะ ถ้าเริ่มไม่ค่อยสงบไม่ค่อยระงับแล้ว ก็จะดับผัสสะองค์ธรรมองค์เดียวค้างไว้อยู่ นานๆเลยค่ะ แล้วช่วงที่ ตรงนี้ค่ะเขาก็ ยังมีองค์นิวรณ์ห้าเข้ามาแทรกอยู่ค่ะก็ เช้าๆก็ยัง มีอาการง่วงค่ะก็ยังมีอาการง่วงแล้วก็ ยังบางครั้งก็มี มารเข้าสิงกายพรหมค่ะทำให้วูบหลับโดยไม่รู้ตัวก็ มีเกิดขึ้นก็ลืมตาสลับกับหลับตาก็เจริญมรรค ดับผัสสะองค์ธรรมองค์เดียวค่ะแต่พอออกกำหนดออกจากสมาธิแล้วเขาก็ มีกำลังมีพลัง ไม่เหมือนในสมาธิค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุเพราะนั้น ทั้งหมดที่ท่านกล่าวมาเนาะ องค์รวมทั้งหมด โดยรวมทั้งหมด นะครับ ก็คือ
ไม่ได้ยินเจ้าค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบ
เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านกล่าวมานะครับ ก็คือเกิดจาก ภาวะตามสภาพธรรมที่ท่านได้ ทำกิจในความเพียรนั้นยังไม่สมบูรณ์ ระหว่างวัน เมื่อเขายังไม่สมบูรณ์ก็หมายความว่าการ รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย สัมปชัญญะในการดับผัสสะเนี่ย กำลังอ่อนมาก เมื่ออ่อนมากจึงไม่มีอินทรีย์สะสม ใช่ไหมครับเมื่อเขาไม่สะสมเพื่อท่านมานั่งปุ๊บก็เกิดทุกเรื่องราว ตั้งแต่อาการของนิวรณ์ห้า อาการของวิตกวิจารอาการของปิติ อาการของสุข ที่มาถล่มท่านตลอดเวลา ครับอินทรีย์ไม่มี ไม่ได้อินทรีย์ตรง ของการทำสมาธิก็นิดเดียว ไม่สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้เลย ครับนั่นหมายความว่าระหว่างวัน นั่นหมายความว่าระหว่าง ของท่าน นะครับล้มเหลว ตอนนี้ต้องก็ไปแก้ไขก่อน ไปแก้ไขระหว่างวันให้ได้เพราะนั้นของท่านก็จะมีอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะท่านบุญนิดาท่านเดียวเป็นทุกท่าน ก็ต้องกลับไปแก้ไขระหว่างวันระหว่างวันระหว่างวันนั่นคือหัวใจหลัก ถ้าท่านไม่แก้ไขในระหว่างวัน เราก็อธิบายไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะ ทำสมาธิชั่วโมง นิดๆจะไปคุมที่เหลือวันหนึ่งมี24ชั่วโมงจะไปคุม23ชั่วโมงไม่ใช่ฐานะ เอา1ชั่วโมงไปควบคุม23ชั่วโมงมันมีที่ไหนกัน นะครับ หรือทำ2ชั่วโมงไปคุม22ชั่วโมง ใน24ชั่วโมงก็ไม่ใช่ฐานะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันถ้าระหว่างวันเราสามารถเก็บได้ ทำได้ เวลานอนสามารถเก็บได้ทำได้นี่ก็ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ ตามระบบก็ต้องดูเขาย่ำยี นะครับตัวก็ย่ำยี นี่ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะ ท่านจะปฏิเสธไหมว่าไม่จริง
ไม่ปฏิเสธเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วก็แก้ไขให้หมด ไม่ถูกต้องเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรหรอก เรียบร้อย เพราะนั้นก็แก้ไขให้ถูกต้องพอแก้ไขถูกต้องก็ไปต่อได้ นะครับเหมือนที่ท่านเคยแก้ไขมาแล้ว นะครับก็ไม่เป็นไรนะไอ้สิ่งเหล่านี้ มันจะต้องทำควบคู่กันไปพร้อมๆกับเมื่อวิญญาณตั้งมั่นแล้ว ก็บอกแล้วท่านทำอะไรก็แล้วแต่วิญญาณจะอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าท่านจะดับหรือไม่ดับ นะจะดับภาษาหรือไม่ดับวิญญาณจะอยู่กับท่านตลอดเวลาท่านไม่มีทางหรอก ที่จะทำได้ 100% มีเพียงองค์เพียงองค์เดียวเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นพระสาวก เราก็จะต้องมีกำลังสูงกว่าเขาถึงจะเอาเขาอยู่ ใช่ไหมครับต้องมีกำลังสูงกว่าเขาแล้วก็ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ตอนนอน6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงใครจะนอน หรือ5ชั่วโมงก็แล้วแต่บุคคลไหนที่จะนอน ก็พยายามกำหนดแล้วหลับไปพร้อมกับการเดินมา ตื่นมาก็กำหนดต่อถ้าไปเข้าห้องน้ำท่านก็จะมีกำลังเสริมตรงนี้และระหว่างวันก็พยายามทำให้มากที่สุด ถ้าหลุดออกไปก็กลับเข้ามาใหม่หลุดออกไปก็กลับเข้ามาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นจะมีช่วงเวลาที่สามารถเอาเขาอยู่ได้ ใช่ไหมถ้าไม่ทำ เพราะท่านไปทำสมาธิอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ฟันธงเลย การเดินมรรคทั้งระบบไม่มีการบรรลุอีกต่อไป เพราะ1 ชั่วโมงยังไปทำอะไรได้ เห็นไหมครับ1 ชั่วโมงทำไม่ได้และอย่าไปหวังเลยว่านอนจะกำหนดสมาธิได้ ก็ระหว่างวันไม่กำหนดไว้ฮะ ก็ไม่ทำให้เขาคุ้นชิน ให้จิตดำเนินไปแล้วดำเนินไปด้วยความปลอดภัย นะครับถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีทางบรรลุ ก็จะแช่อยู่อย่างนี้ นะครับไม่สามารถไปได้ แต่ถ้าเดินมรรคอย่างถูกต้องครูบาอาจารย์บอกทำแบบนี้นะทำตามทำแบบนี้นะทำตามมันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ายากจะไม่มีการบรรลุ นะครับถ้ายากจะไม่มีการบรรลุธรรมเด็ดขาดทำไมท่านอาจารย์พิกุล บรรลุขึ้นมาได้ ไหมครับทำไมท่านจันทิพย์เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้ว จ่อการบรรลุแล้ว สมาธิก็พระสูตรก็ท่องไปแล้ว เห็นไหมครับ ทำไมมาได้ล่ะ ปฏิบัติมา มีทั้งก่อนและหลังท่าน เห็นไหมครับ ก็สามารถได้และท่านก็เป็นผู้ที่มีปัญญา มีความเพียร นะครับไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าคนอื่น เพียงแต่ว่าเอานำความเพียรมาให้ถูกทิศถูกทาง ถูกเวลา นะครับไม่งั้นก็จะโปรยประโยชน์ทิ้งเสียเปล่าก็เป็นความเหนื่อยยากกับครูบาอาจารย์ นะสอนไปสอนไปนะครับก็แก้กันไป ทำกันไปครูบาอาจารย์ก็พร้อมที่จะให้ตลอด นะครับแต่พระสาวกก็ต้องแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือตัวท่านเอง นะครับ เพราะนั้นเป็นแบบนี้ทุกท่านอยู่แล้ว ไม่ว่าท่านอาจารย์ท่านไหนจะเก่งไม่เก่งเหมือนกันหมด แต่พอสุดท้ายรู้แนวทางรู้วิธีการแล้วก็ปรับใหม่ นะครับปรับใหม่ นะครับ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากทุกอย่างไม่ยากนะครับยากก็ตอนไม่ทำอย่างเดียว นะถ้าทำได้แล้วก็ง่าย ครั้งหนึ่งท่านก็เคยทำได้ที่ผ่านมาเนาะเกิดคุณวิเศษ เกิดสภาวะ ที่สามารถถล่มทลายสู้เขาได้แต่สุดท้ายเขาก็ดึงท่านออกอีก ทำไมเขาถึงมีกำลังดึงก็เขาตั้งมั่นอยู่ตลอด วิญญาณเขาหยั่งลงตลอด เพราะฉะนั้น ก็หมายความว่าอะไร เราขาดสัมปชัญญะ เพราะมีความเพลิน เห็นไหมเพราะมีความเพลินนั่นคือสุขเวทนา ทุกเวทนาทุกเวทนาอทุกขมสุขเวทนา นั่นคือองค์ธรรมองค์ที่สี่ ก็เรียกว่าฌานสี่ อยู่ในองค์ธรรมนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะลงไปสู่ความเพลิน นั้นจะไปทำให้ปิติสิ้นไปก็สิ้นไม่ได้ จะทำให้ วิตกวิจารสงบไปก็ทำไม่ได้จะให้นิวรณ์ห้าหลับก็ไม่ได้เพราะความเพลิน ไหลไปกับเขา พอจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างทำหน้าที่เต็มรูปแบบ นะครับตรงนี้ก็ท่านก็กลับไปแก้ไขทุกท่านที่ได้ยินนี่ก็ต้องกลับไปแก้ไขหมด นะครับแก้ไขใหม่ ก็คือเพิ่มกำลัง จริงอยู่เราอาจจะสู้เขาไม่ได้ช่วงแรกๆแต่พอ อนุสาสนีนานของพระองค์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จัดการเขาได้หมด เพราะเขาแพ้อนุสาสนีปฏิหารเขาแพ้ เพราะนั้นมารจะตาบอด เมื่ออนุสาสนีปฏิหาร ใช่ไหมเต็มรอบแห่งการเจริญการเต็มรอบแห่งการเจริญเขาไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องเต็มตลอด24ไม่ใช่ เต็มตามสมาธิเต็มตามอินทรีย์ ของแต่ละสมาธิของแต่ละฌาน ใช่ไหมฌานระดับนี้สมาธิระดับนี้ก็ต้องเต็มระดับนี้ปฐมฌานต้องแบบนี้ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นั้นกำลังมีอยู่ นะครับเอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหมไปแก้ไขก่อน
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรนะสู้เขาต่อไป ยอมแพ้ นะครับ ถ้าเรายอมแพ้ก็เสียเวลาเปล่าเนาะ
เจ้าค่ะ
โทษนะครับโทษนะครับ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่านบุญนาสิทธิ์ภัย
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ น้อมกราบนมัสการ
สาธุครับสู้ๆต่อไปครับสาธุ